สิบ อันดับข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความรัก เวลาอกหักแล้วต้องเป็นแบบนี้ สำหรับใครที่กำลังอกหักรักคุดอยู่นั้น ก็ไม่จำเป็นต้องเร่งเวลาให้ตัวเองหายดีหรอกนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์ Cafe Mom เผยข้อมูลว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเกิดความรู้สึกเหล่านี้ และคลิปนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับ สิบ ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับความรัก เวลาอกหักแล้วจะมีอาการแบบนี้ค่ะ ไปดูกันเลย อันดับ สิบ สับสนในตนเอง เมื่อคุณรู้สึกผิดหวังจากความรัก ชีวิตและความคิดของคุณก็จะดูเหมือนกับบางครั้งมันขัดแย้งกัน เช่น บางครั้งคุณก็คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้ว และบางครั้งก็โทษตัวเองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องเลิกรากัน นอกจากนี้ยังรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำไร้ค่า ไร้ความหมาย ในขณะเดียวกันก็มีบางมุมที่อยากทำบางอย่างให้ดีขึ้น เพื่อลดความเจ็บปวด หรือจะเรียกง่ายๆก็คือคุณกำลังฟุ้งซ่านอยู่นั่นแหละค่ะ อันดับ เก้า กินไม่ลงเมื่ออกหัก กินไม่ได้นอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ในขณะที่บางคนเลือกที่จะดื่มแอลกอฮอล์เพื่อระบายความเจ็บช้ำ แต่ก็ยังมีคนอกหักอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอาการกินไม่ได้นอนไม่หลับ สืบเนื่องมาจากความเครียดและวิตกกังวลมากเกินไป จึงไม่แปลกใจเลยว่าหลายๆคนมักจะซูบผอม น้ำหนักลด และดูทรุดโทรมกว่าปกติ อันดับ แปด อกหัก ปัญหาใหญ่ที่สุดในชีวิต ชีวิตคนเราต้องพบเจอกับสารพัดปัญหา ไม่ว่าจะเรื่องเรียน เรื่องส่วนตัว ครอบครัวแตกแยก หรือการสูญเสีย ซึ่งการวิจัยบอกว่าไม่มีปัญหาใดในชีวิตจะยิ่งใหญ่และยุ่งเหยิงเท่ากับปัญหาด้านความรักอีกแล้วค่ะ เปรียบเทียบง่ายๆคือคนที่ทำร้ายตัวเองหรือทำร้ายคนอื่นๆ มีสาเหตุมาจากอกหักมากกว่าการสอบตก สูญเสียคนในครอบครัว ตกงาน หรือเรื่องอื่นๆค่ะ อันดับ เจ็ด รักครั้งแรกอยู่ในใจเสมอ ไม่ว่าคุณจะแต่งงานแล้วหรือผ่านเวลามาเนิ่นนานเท่าไร รักครั้งแรกยังคงฝังใจและเป็นความทรงจำที่ไม่มีวันจางหาย รวมทั้งบางครั้งคุณอาจจะคิดถึงวันเก่าๆมากเป็นพิเศษ แม้ว่าคุณเองจะมีคนรักใหม่เคียงข้างแล้วก็ตาม ในเมื่อลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืมค่ะ เก็บมันไว้เป็นความทรงจำที่ดี แต่อย่าให้ความทรงจำเหล่านั้นมาทำให้ความรักในปัจจุบันพังทลายลงไปก็พอค่ะ อันดับ หก ยิ่งผิดหวังมากก็ยิ่งเย็นชา อกหักครั้งแรกมักจะรุนแรงเสมอนะคะ แต่เมื่อผิดหวังกับความรักบ่อยๆ แม้มันอาจไม่ทำให้คุณร้องไห้ฟูมฟายเหมือนกับรักครั้งแรก แต่ทว่าคุณก็จะเจ็บปวด แต่ก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ดีกว่าเดิม ในขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของจิตใจก็อาจเต็มไปด้วยความเย็นชา เข็ดกับความรักและกลัวการเริ่มต้นใหม่ อันดับ ห้า จดจ่อกับความผิดหวังมากกว่าการเริ่มต้นใหม่ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมใครๆก็ไม่ลืมรักครั้งแรก หรือกลัวการเริ่มต้นใหม่อย่างจริงจัง คุณอาจจะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครอีกคน และไม่ว่าเขาคนนั้นจะดีกับคุณมากเท่าไหร่ แต่ในใจลึกๆ คุณเองก็กลัวว่าความรักครั้งใหม่จะจบลงอย่างเดิม นั่นเป็นเพราะธรรมชาติของคนเรามักจะจดจำและฝังใจกับสิ่งที่ทำให้เจ็บปวดในอดีตมากกว่าจดจ่ออยู่กับความสุขในปัจจุบันค่ะ อันดับ สี่ ความสัมพันธ์ครั้งใหม่มาเร็วกว่าที่คุณคิด เมื่ออกหักเรามักจะตีกรอบให้ตนเองว่าชาตินี้จะไม่รักใครอีกแล้ว ทั้งที่ความเป็นจริงคุณมีโอกาสที่จะพบปะใครต่อใครอยู่เรื่อยๆในชีวิตประจำวัน ที่สำคัญในช่วงที่หัวใจอ่อนแอเช่นนี้ หากมีใครสักคนเข้ามาเยียวยาและทำดีกับคุณมากๆ คุณจะรู้สึกสนใจคนคนนั้นเป็นพิเศษ ทั้งนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เป็นเพราะความอ่อนแอของสภาพจิตใจในตอนนั้นของคุณ มากกว่าที่อยากแค่มีใครสักคนเคียงข้าง รวมทั้งการเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับใครบางคนเพื่อประชดคนรักเก่าด้วย อันดับ สาม กินดื่มระบายอารมณ์ เมื่อคุณอยู่ในสภาวะอกหัก คุณมักจะหาวิธีระบายความเครียดนั้น ด้วยการเลือกกินอาหารที่ตัวเองชอบ โดยเฉพาะของหวาน หรือไม่ก็แอลกอฮอล์ ที่คิดว่ามันจะพอช่วยทำให้อะไรๆดีขึ้นนั่นเอง อันดับ สอง กว่าจะข้ามผ่านช่วงเวลาเสียใจนั้น ไม่ต่างจากการบำบัดยา เป็นเรื่องยากที่จะลืมใครสักคน ดังนั้นเมื่อยามที่คุณอกหักและพยายามจะตัดใจ จะไม่รื้อฟื้นถึงความหลัง ก็ไม่ต่างกับการบำบัดผู้ติดยาเสพติดเลย ในช่วงแรกคงเป็นระยะเวลาที่ทรมานที่สุด เพราะผู้ป่วยจะอยากยา เช่นเดียวกับเวลาที่คุณอกหัก แต่ก็อดไม่ได้ที่จะแอบเข้าไปส่อง เฟซบุ๊ก หรือหักห้ามไม่ให้โทร หาอดีตคนเคยรัก เรียกว่าอาการอกหักนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ อันดับหนึ่ง อกหักแล้วมันเจ็บจี๊ดที่หัวใจ ไม่ใช่คำอุปมาอุปไมยเท่านั้นนะคะ แต่มันเจ็บที่หัวใจจริงๆ เหมือนที่บอกมาว่าใจหายแล้วรู้สึกมันแบบวาบหวิวที่หัวใจนั่นแหละค่ะ เพราะเมื่อไรก็ตามที่คุณรู้สึกผิดหวังจากความรัก อารมณ์ของคุณจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติก ซึ่งมีส่วนในการทำงานของหัวใจ และมันจะทำให้หัวใจของคุณเจ็บจี๊ดๆจริงๆค่ะ ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่อยู่ในภาวะอกหักรักคุดนะคะ ทาง สิบ อันดับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ให้เพื่อนๆก้าวผ่านช่วงเวลาที่รู้สึกแย่ผ่านไปให้ได้นะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ความรักยังคงเป็นสิ่งที่สวยงามและเป็นสิ่งที่ดีเสมอค่ะ แม้บางครั้งความรักอาจจะต้องปิดตัวลงนะคะ แต่ก็ขอให้เก็บส่วนที่ดีๆไว้ในใจนะคะ อย่าได้คิดทำร้ายซึ่งกันและกันค่ะที่สำคัญคือรักที่จะยังคงอยู่กับเพื่อนๆตลอดไปนะคะ ก็คือการรักในตนเอง และรักที่มาจากครอบครัวของเรานั่นเองค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Top เท็น Thailand ค่ะ และกระปุก ดอท คอม นะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ อ้อ และอย่าลืมกลับไปชมคลิปเก่าๆของเราบ้างนะคะ มีเรื่องต่างๆมากมายเลยที่เราตั้งใจนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ